สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสวัสดีตอนสายๆมื้อนี้เขามาในบ้าน มาจอบเบิ่งหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้ ส่วนหมูแกงหน่อไม้พี่น้อง หลายหลายหน่อไม้นะว่าสิมาตัดไปปลูก ไปซ้ำไปเพิ่มอยู่ สิปลูกไว้หลายๆปลูกไว้แบบมันเป็นกอแบบนี้พอได้ขาย ได้ขายได้พี่น้องเขาเจ้าขายเป็นกิโล อันนี้ก็แค่สองกออันนี้ก็ถ้าขายก็ได้ขายได้แต่เขาจันบ่พอเนาะ สิพาไปเบิ่งความหลายของมันขนาดบ่ตัดลำเนี่ยนี่คันตัดลำนี่แห่งสิหลาย หมักม่วงเนาะแม่น้องตีนะฮะก็สองปีพวกระดก เขียวเสวยป๊อ คือสิแม่นเพิ่นหดน้ำดกแท้ดกว่า ปี๊บ ต้องเฝ้าเด้อนี่บ่เฝ้าเดี๋ยวคนลักกิน <laughs> ดกแท้ดกว่าพี่น้อง เดี๋ยวพวกขาก็สิปลูกคือกันแล้วล่ะค่ะ ถ้าปลูกหักษามันก็สิดกนั่นนี่แหละเนาะนะเพิ่นก็ ใส่ฝุ่นใส่หยังและการ ปลาหมากดกอีหลีพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหน่อไม้จ้าหน่อไม้ ออกหลายขนาดพันธุ์นี่แหละที่นางปลูกอยู่นา นางสิสิตัดออกไป ซ้ำไว้แล้วปลูกเพิ่มกัน เพราะว่าพอมันใหญ่ครับพอได้ขายเนาะอยู่เฮือนซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ดกะ พอได้เก็บหน่อไม้ขายก็ก็แก๊กแก๊ก พอบ่เหงา มักม่วงดกแห้งพี่น้องมาเบิ่งแน่ นี่ ติดเลยเด้ดกแท้ดกว่า เพิ่นหักก็ปลูกได้ สองปีสามปีหนึ่ง ข้างล่าง เห็นไหม เอาอิฐอ้อมแล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมัน หมากมันก็เลยดกลงเลย ต้นน้อยๆนี่ก็ซ้ำสิกินนะนี่ว้าดกอะไรปีนี้ ต้นอื่น ของผู้อื่นบ่ดกแต่นี่ดกเพิ่นหดน้ำ นะหมากมันเนาะ ดกแท้ดกว่า เขียวเสวย ของผู้ขากะรออีกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจะซื้อพันธุ์มันมาปลูก พามาเบิ่งหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ส่วนหมูแกงก็แกงกินผู้เดียวก็บ่แซ่บ แกงซุ่มแกงแซ่บมันจังแซ่บนะพี่น้องมึงในนี้ หน่อไม้นะ ความงามของมันนะ จิบกีมันอยู่ ผู้ข้างล่างก็สี่สิบลาบอยู่ มึงเนี่ย คันเก็บขายก็ได้ขายแต่เขาเจ้าขายเป็นกิโล บ่อึดคนซื้อนะเขาเจ้า แต่นี่เอาไว้กินก็พอได้กินหลายเฮือนนี่ ว้า สีขยุกขยาอยู่ข้างล่างเห็นกระหลาย ข้างล่างน่ะเป็นจีมกันอยู่ คันพอล่าปลูกอยู่หน้านะคันขึ้นแล้วพอล่าสิตัดสิบปะล้ำมันไว้สิตัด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 เบิด ตัดให้มันเป็นลำดับแบบนี้มันจังออกคักนี่ตัดเป็นต่อสิ นี่ เห็นเนาะมึงเนี่ย เป็นซีกมึงเนี่ยป้อ ห้อยเข้าเจ้าหักไปเนี่ยได้นี่ พวกหน่อไม้นะบ่ได้อึด โหดโพ สิหาลำตัดไปปลูกก่อน เอาลำไปซ้ำไว้ สิพาไปเบิ่งกอที่สองจ้า นี่ โพดโพว่าหน่อไม้ เอาลำไปปลูกแค่ว่าคักมันจะจะแตกห่าง นี่ห่างมันหลาย มันหาไม้นะพี่น้อง นี่หน่อไม้โพดโพ อ๋อ เป็นสีสี นี่ สำสีงาม สำสีแกงค่ะสีขยุกขยาง ฝั่งพุ่นกระลายด้วยนี่ โอ้เป็นจีมอยู่ โพดเพราะว่าหน่อไม้ สองเหงานี่ลองปลูกบ้างปะ โพดโพ งามอะไรเหรอ จะเอาไปปลูกนะคะ จะเอาไปปลูก ตัดอีกได้อีกหนึ่งข้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าข้อพอดี ไปซ้ำไว้มันแตกก็จึงปลูก <coughs> อันนี้ก็คือบ้านหลังในนะคะ บ้านนี้บ้านบ่าวปีศานะคะ นี่ค่ะ สวยปะค่ะ ไฟก็สิตายแล้ว เห็ดไห่จนงามนะคะ นี่ค่ะ เอาไก่หลักเข่า ออกไหม พออยู่ในมีแต่กระสอบเข่าออก แต่กระสอบเข่า สะออนมะม่วงดกเด้มะม่วงดกมูนอยู่ มะม่วงดก ดกขักอีหลี เขียวเสวย สิออกหน้าก่อนจ้ะสิเอาหน่อไม้ไป ซ้ำ เขามาซื้อของ มันกำลังทุบสระอยู่จ้ะพี่น้อง ก็จะเอาไปซ้ำไว้ นี่
ที่บอกแล้ววะนี่ ไปเจ๊
ฮะ
ที่ผมนอกไปดิ
ที่หมอกรถนะ เอาหีหัก จะไปเสียบเรียงไว้นะคะ เสียบเรียงไว้แล้วก็ปลูกอ๋อ เพิ่นมาทุบดิน ป้านขอบสระให้ กันเจือนนะคะ มาทุบกันเจือนให้ ก้อนมักขี้หินใหญ่ๆกลางห้องน้ำทุบให้เด้อ หลังห้องน้ำนะ
ฮะ
ก้อนมักขี้หินใหญ่ๆหลังห้องน้ำมาทุบให้เด้อ
มีทางมาใส่นะ
เออ ทุบทิ่มนะวะ มันก้อนใหญ่โพด ข่อยทุบบ่ได้มันแข็ง เพิ่น <coughs> จกขี้ตมขึ้นไปป้านจบเจือเด้อ <laughs> จกขี้ตมขึ้นไปป้านให้จบเจือ ข่อยสิเอานมเอาไม้มาซ้ำไว้ก่อนพี่น้อง เสียบไว้จังซี่แหละจนมันแตกหน่อจะสับไปปลูก เสียบใส่บอลมีขี้ตมได้หลาย นี่ เสียบไว้แถวนี้แหละ เสียบไว้จังซี่แหละพี่น้อง เสียบไว้จนกว่ามันจะแตกหน่อ ถือขี้ตมนะจักหน่อย ให้มันแตกหน่อเขาจะเอาไปปลูก เสียบซ้ำไว้ มันแตกหน่อแล้วเราก็ไปปลูก อันนี้เพิ่นทุบขอบสระให้ จกขี้ตมขึ้นไปป้านจบเจือเด้ ฝั่งนั้นกระจกขี้ตมป้านจบเจือแล้ว งามล่ะค่ะ ฝากบรรยากาศไว้สักนี่แหละจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะจ้าสบายดีนะพี่น้อง สวัสดีจ้า